เราจะนับทุกคนที่เรารู้จักว่าเป็นเพื่อนแท้ทั้งหมดทุกคนคงไม่ได้นะโยมในวันที่เราล้มลุกคลุกคลานย่ำแย่มีเพื่อนแท้สักคนหนึ่งก็ดีนะคนที่เรารู้จักในมีมากมายเยอะแยะแต่ในวันที่เราเอาตัวไม่รอดจริงๆมันจะมีอยู่คนหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยแต่มีอยู่แต่จํานวนมากทีเดียว ที่อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่เรารู้จักแต่จะมีอยู่คนหนึ่งจริงๆกลุ่มหนึ่งจริงๆที่เราจะใช้คำว่าเขายอมเจ็บยอมทุกข์ยอมลำบากหรืออาจจะถึงกับยอมตายแทนเราก็ได้รักเพื่อนคนนั้นไว้ให้ดีนะโยรักเพื่อนกลุ่มนั้นไว้ให้ดีๆพระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลายาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรมจรรย์ เมื่อเรามีเพื่อนดี